สวัสดีครับ ห้องครัวยุคใหม่ใช้พื้นที่แค่นี้แหละครับ มี เวฟเวฟอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นใส่อุปกรณ์ต่างๆแล้วแต่จะอยากใส่อะไร แล้วอันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับเอามาดูนิดนึงแต่ว่ามันก็จะดีตรงที่ว่ามันซ่อนเก็บได้มิดชิดดูแล้ว สวยงามสะอาดหูสะอาดตา อันนี้ก็จะเป็นเตารีดนะฮะ จะให้ความร้อนออกมาเอากระทะวาง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไอ้นี่วาง อยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ กระทะวาง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ก็เป็นเตาก็ได้งั้นอ่ะ เตาวางเนี่ยปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ที่ดูดควันนะครับ ถังกระติกน้ำคงน้ำแข็งช้อนครับ ใช้พื้นที่เล็กๆให้เป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะมีไม้ตีปิงปอง
เขียงค่ะเฮีย
ครับ ครับตีปิงปองนะครับได้ครับทำได้อุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยโถโอชามครับ มีที่อุ่นมือเวลา
เครื่องปิ้งขนมปังค่ะเฮีย
แล้วก็ที่ชอบก็คือถังขยะไฮดรอลิกตรงด้านนี้ครับ ดูนะครับช้าๆนะครับ เปิดมาครับขยะจะเปิดฝาเองแล้วก็ออกมาเช่นนี้นะครับ เราก็ทิ้งขยะได้ง่ายๆ ถ้าขยะมีกลิ่นเขาก็จะปิดโดยอัตโนมือของเราอย่างนี้ปุ๊บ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 นะครับ นี่ก็อ่างอาบน้ำลงไป
อ่างล้างหน้าค่ะ อ่างล้างจานค่ะเฮีย
แหวกว่ายได้นะครับ แหวกว่ายได้ ข้างบนก็จะเป็นมนุษย์ไฟฟ้าแปลงร่างอะไรได้ อันนี้ปิดไว้ ตรงนี้คืออ่าโอเคฮะ room service มาผมสั่งอาหารไว้ก็